<laughs> แดงหรือยังบันได
ยัง
ยังไม่แดงอีกเหรอ
ยัง นี่ไงขึ้นเลย สโล
<laughs> ดู heart rate ด้วย
45 สโล
บอก700 เมตร
ไปจุดพักตรงนั้น เสาแหบๆ เสาแหบๆ47อีกอึดนึง
อึบ
อึบ อึบ นั่ง ฟังเสียงสิอึบ นั่ง นั่ง อันนี้เหรอคะแดงหรือยัง
ใช่ค่ะบันไดแดงข้างใน
อ๋อ
บันไดแดง
นั่งก่อนไหมฮะ
ยืดน่องขวาแป๊บ เป็นไงบ้างคะ <laughs> ไกด์บอกฉันพะวงเธอที่สุดเลยค่ะคุณพี่นี่
พักก่อน ฮะ
น้อง
วงแม่หรือวง
พะวงลูก